มาดูกันนะครับ เมื่อมีการประกอบ การประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำงานก็คือเราก็จะยก ตัว หางตัวนี้นะครับ ที่เราเคยใช้สำหรับลากดินเป็นตัวฉุด ไว้นะครับ เราก็จะยกขึ้นให้ลอยจากพื้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือหางตัวนี้จะไม่ติดพื้นแล้วนะครับ โดยเราจะใช้ล้อไดย่าเป็นตัว ฉุดแทนนะครับ เราก็จะเดินในที่ในได้ทุกพื้นผิวดินนะครับ ลักษณะของใบมีดก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ใบมีดเวลาหมุนนะครับ ก็จะหมุนไปทางด้าน นี้นะครับ หมุนไปทางด้านหน้าของเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ